สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Open Time นะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอกวิธีครับว่าคอม PC อ่ะถึงบ้านเราไม่ได้ติดอินเทอร์เน็ตบ้านนะครับ หรือ เหมือนว่าเราไม่มีทุนทรัพย์ในการติด Router ครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูง ผมจะมีวิธีบอกครับว่า จะใช้อินเทอร์เน็ต ยังไงครับ โดยที่เป็นคอม PC นะครับนี่ครับเป็นคอม PC ที่ผมเคยรีวิวไว้ โอเคครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือ ไอตอนเนี้ยบ้านผมเนี่ยยังไม่ได้ติด Router ครับ คือว่าผมจะ ดูหนังฟังเพลงหรือว่าอะไรเงี้ยครับ ถ้า คอม PC ของคุณอ่ะ พี่ๆน้องๆที่เข้ามาชมคลิปเนี่ยไม่มีการรับ Wi-Fi หรือว่าไม่ได้เพิ่มไอตัว การ์ดที่รองรับ Wi-Fi ครับ ผมมีวิธีนะครับที่จะทำยังไงให้ PC อ่ะเล่นอินเทอร์เน็ตได้ ครับ เดี๋ยว ก่อนอื่นนะครับ นี่ครับ มีโทรศัพท์อีกเครื่องครับ อันนี้มีอินเทอร์เน็ต ผม ใช้เป็นแบบเติมเงินนะครับ ไม่ได้ใช้รายเดือน นะครับ มาวิธีต่อไปเดี๋ยว ผม จะหาสายชาร์จครับ นี่ครับ นี่คือสายชาร์จ เอาสายชาร์จอะไรก็ได้นะครับ สายชาร์จที่ชาร์จโทรศัพท์เครื่องเนี่ยครับ เครื่องนี้ได้ ผมมีเครื่องนึง หรือว่าพี่ๆน้องๆ ถ้ามีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็ลองใช้ดูได้ครับ ถ้าเป็นให้ดีครับ เป็นผมว่าแนะนำว่าเป็นโทรศัพท์ที่สามารถเปิด hotspot ได้ หรือว่า Wi-Fi เปิด Wi-Fi นะครับ มันจะมีฟังก์ชันนี้ นี่ครับ เดี๋ยวผมต่อก่อน นี่ครับผม อันนี้ ผม ต่อสาย ชาร์จไปแล้ว เดี๋ยวต่อไปก็ผมจะบอกวิธีครับ นะครับเข้ามาที่ตั้งค่าโทรศัพท์มือถือนะครับ นี่ครับ แล้วเพื่อนๆจะเห็นนะครับ อันนี้ของผมเป็น โทรศัพท์รุ่น ไหนก็ได้ครับ เปิดขึ้นมาแล้วหาคำว่าการเชื่อมต่อ ไร้สายนะครับ อื่นๆนี่ครับ แล้วเราก็กดเข้าไป นี่ครับ นี่ครับ บรรทัดแรกจะระบุ hotspot ส่วนตัว อันนี้คือปล่อย hotspot ได้นะครับ นี่เราเลื่อนลงมาครับ เราจะเห็น ปล่อยสัญญาณผ่าน USB นะครับ ปล่อยผ่าน USB เราก็กดเปิดเลยครับ แค่นี้ครับ คอมเราก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้แล้ว ไม่เชื่อเดี๋ยว ผมให้ดูที่หน้าจอ คอม PC นะครับ อันนี้ก็มาที่หน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับ PC เนี่ยครับ มันจะขึ้นในนี้มา ถ้าเราเปิด Hotspot แบบ USB นะครับ นี่ครับแล้วให้กด Yes ก็กด Yes ไปนะครับ Enter ไปทีนึง แล้วสังเกตดูมุม ขวาล่างเนี่ยครับ นี่ครับ สัญญาณตัวนี้เลย นี่ครับ เนี่ย แค่นี้เราก็สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตบน PC โดยที่ไม่ต้องมี การ์ดรองรับ Wi-Fi นะครับ เราไม่ต้องซื้อแยก อันนี้ สำหรับ พี่ๆน้องๆนะครับ น้องๆที่ บ้านไม่ได้ติด Router หรืออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงนะครับ อินเทอร์เน็ตบ้าน เอาเข้าใจง่ายๆนี่ครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับ วิธีการเดี๋ยวเราจะลองไปเข้า YouTube นะครับ เนี่ยครับ เข้าอินเทอร์เน็ตได้ปกตินะครับ นี่ครับ แล้วความเร็วนี่ก็ ถ้า อินเทอร์เน็ตของโทรศัพท์ที่ใช้กันอยู่ ถ้าเร็วก็สามารถ คอมก็เร็วตามนะครับ search หาข้อมูลอะไรได้ ดูหนังฟังเพลงได้สบายครับ เข้าเล่น YouTube ได้ นี่ครับ อันนี้แค่เป็นเน็ตโทรศัพท์นะครับ เดี๋ยว ลองดูครับว่า ประมวลผล เร็วแค่ไหนครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดู ผมจะเป็น หาอะไรที่แบบไม่โดนลิขสิทธิ์นะครับ ผมต้องขออภัย เอาน่าจะหาคลิป เปิดคลิปอะไรดูก็ได้ครับ เดี๋ยว ผมมาครับ หาให้แป๊บนึงนะครับ ผมไม่รู้จะดูอะไร เอา จะได้ดูความชัดนะครับว่าที่อินเทอร์เน็ตเราปล่อยจากโทรศัพท์มือถือครับ ว่าภาพจะชัดได้แค่ไหนครับ นี่ครับ อันนี้ นี่ครับ เร็วเร็วเหมือนกันนะครับ มันต้อง ขึ้นอยู่กับ ความเร็ว อินเทอร์เน็ตมือถือของแต่ละคนด้วยนะครับ นี่ครับ ภาพชัดนะครับ เดี๋ยวดูคุณภาพ นี่ครับ อัตโนมัติ 480 พิกเซลนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ ก็ฝากกด Sub เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ